สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าพามารู้จักกับผักปังนะคะ ผักปังที่ย่าเอามาให้ดูวันนี้เป็นผักพันธุ์พื้นเมืองนะ เป็นยอดเล็กไม่ใช่ผักที่เป็นยอดใหญ่ หรือว่าเป็นพันธุ์สีม่วง ซึ่งปัจจุบันนี้นี่ผักปังเขาก็จะพัฒนาไปเป็นพันธุ์ยอดใหญ่ แล้วก็พันธุ์ดอกต้นสีม่วง ใบสีม่วง เยอะแยะนะคะ แต่ย่าชอบพันธุ์พื้นเมืองนะ คือยอดเขาจะพอดีนะเนี่ย แล้วก็ขึ้นงอกงามได้ดีทุกพื้นที่เลี้ยงง่ายนะคะ ส่วนคุณค่าทางโภชนาการนี่ นอกจากจะรักษาลำไส้รักษาช่วยการดูดซึมแล้วยังช่วยในการย่อยด้วยนะคะเนี่ย ยอดของเขานี่จะขึ้นง่ายนะ ยิ่งได้น้ำนะยิ่งเจริญเติบโตเร็ว ขึ้นมาพรุ่งวันนี้พรุ่งนี้เก็บพอดีเลย ถ้าเว้นแค่1วันเนี่ยเขาก็จะยาวนะคะ ถ้าหากว่าเราปล่อยทิ้งไว้ให้ยอดยาวเนี่ยยอดก็จะเรียวเล็กลงไปเรื่อยๆนะคะเนี่ยอย่างนี้เนี่ยไม่ได้เก็บมา2วันแล้วเนี่ยนะ2วัน ถ้าเป็นวันที่3นี่ยอดก็จะยาวแล้วก็เรียวเล็กเลยนะคะเนี่ยส่วนการทำอาหารก็จะแกงนะคะ แกงใส่หน่อไม้ หรือว่าแกงอ่อม แกงอะไรพวกนี้ แกงหอยต่างๆใส่ได้หมดนะคะ ถ้าเป็นอาหารไทยก็จะเป็นพวกต้มจืดนะ ต้มจืดหมูสับ ต้มจืดกระดูกหมูอะไรเราใส่ได้หมด หรือจะผัดเต้าเจี้ยวนะคะ หรือผัดน้ำมันหอย ทำกินได้ทุกอย่างนะคะ เนี่ยใบของเขาถ้าแก่แล้วจะมีใบขนาดใหญ่นะคะ ช่วงเราจะกินใบอ่อนนะ ถ้าหากเป็นใบแก่นี่จะมีรสออกเปรี้ยวนะคะ ค่อนข้างจะเปรี้ยว ถ้าเป็นใบแก่เราจะไม่นิยมเอามาทำกินนะ เราจะเอายอดอ่อนนะเนี่ย ส่วนในการทำนะ ต้องให้น้ำเดือดแล้วเอาลงแป๊บเดียวเราก็เอาขึ้นแล้วนะคะ เราจะไม่ต้มแช่ไว้ เพราะว่าถ้าหากเราให้ความร้อนมากๆ ยอดเขาจะเปื่อย เปื่อยแล้วก็จะเป็นเมือกกินไม่อร่อย คล้ายๆกับกระเจี๊ยบขาวเลยนะคะ เนี่ย อันนี้พรุ่งนี้ย่าต้องเก็บแล้วเนี่ยนะ เพราะว่ายอดเขาเริ่มยาวแล้วนะ ลักษณะการขยายพันธุ์ของเขานะ ถ้าเราปล่อยให้เขายาวยืดออกไปเขาก็จะแตกช่อนะคะ เนี่ย แตกช่อดอกออกมาเนี่ย เป็นดอกนะ ช่อดอกออกมาแบบนี้นะคะ เนี่ย ส่วนข้างล่างก็จะติดลูก ถ้าดอกโรยแล้วก็จะติดลูก ข้างบนก็จะบานต่อไปก็จะเป็นช่อยาวๆไปเลยนะคะ เนี่ย หน้านี้นี่เป็นหน้าที่เขากำลังออกดอกพอดีเลยนะคะ เนี่ย ส่วนพวกที่เป็นซุ้มนะคะ นู่นตรงนี้ก็คือเขาเท้าเขาไหลไปนะคะ เนี่ย ยอดของเขาไหลไปนะ แล้วก็มาขึ้นร้านตรงนี้ ย่าก็เลยปล่อยให้เขาขึ้นนะคะ เนี่ย ข้างบนเนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ยยอดเต็มไปหมดเลย เนี่ย ปลูกง่ายนะคะ แล้วก็มีกินตลอดทั้งปีเลยนะเนี่ยอย่างยอดนี้นี่เขาออกมาแล้วไม่เก็บนี่ก็จะเริ่มยาว ถ้ามีต้นไม้ใกล้ๆเขาก็จะขึ้นเลยนะคะ ขึ้นไปตามต้นไม้นะคะเนี่ย นี่คือลักษณะช่อ อันนี้ลูกแก่แล้วนะคะเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ข้างบนของเขานี่ลูกของเขาแก่สุกแล้วเดี๋ยวอีกหน่อยก็ร่วงแล้วนี่ส่วนพวกที่ยังไม่แก่นะเราเวลาเราไปต้มกินเราก็เอาที่มันมีลูกอ่อนๆเนี่ยประมาณนี้นะคะเนี่ยประมาณนี้เนี่ย แล้วก็มีดอกด้วยนี่นะเราเอาไปลวกได้นะลวกจิ้มน้ำพริกได้นะเนี่ยเห็นไหมคะ ช่อดอกเขา เนี่ยเป็นผักที่ปลูกง่ายเป็นผักไทยโบราณของเรานะคะเนี่ย ซึ่งนิยมกินกันตั้งแต่โบราณโบราณมาย่าก็อยากจะแนะนำให้พวกเรานี่ปลูกไว้นะคะปลูกไว้ตามบ้านเรือนเมล็ดเขาร่วงตรงไหนหน้าฝนมีน้ำความชื้นเพียงพอเขาก็จะ แตกขึ้นมาเลยนะคะเก็บกินง่ายนะเป็นผักที่ปลูกง่ายมีคุณค่าแล้วก็ปลอดสารพิษด้วยนะ เนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็มาเล่าเรื่องผักพื้นบ้านมาให้ฟังนะแล้วก็แนะนำให้ปลูกกันนะคะปลูกเอาไว้กินก็ประหยัดค่าใช้จ่ายของเราไปได้เยอะเหมือนกันนะคะเราไม่จำเป็นต้องไปฝากท้องเอาไว้ที่ตลาดนะคะคลิปนี้ย่าก็ขอลาไปก่อนนะคะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะดูแลสุขภาพด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ